ลูกๆกับพ่อแม่ ลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายควรสืบสานสัมพันธ์หรือลูกหลานกับญาติมิตรผู้ใหญ่ทั้งหลาย ควรมีความสัมพันธ์คือความรู้คุณประโยชน์อ่อนน้อมถ่อมตน และปฏิบัติอย่างให้ความเคารพ ต่อผู้ใหญ่เสมอยุคนี้เราอยู่ในยุคของความเสื่อม ตัวนี้สุด ตัวนี้ทำให้เราต่ำร้อย แต่นี่นั้น สัตว์สังคมในยุคนี้เนี่ยที่ต่ำร้อยเนี่ยจะไม่ให้ความเคารพยำเกรงต่อผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้ใหญ่ครูอาจารย์ทั้งหลายนี่เป็นเรื่องปกติโดยรวม แต่เรากำลังทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้าถึงความเคารพได้ไหม เพื่อให้สังคมนี้มันยังอยู่ได้เนี่ย ถ้าอาจารย์ต้องสละเวลาตนเองมานั่งตรงนี้ทั้งที่ตนเองอยากจะทำอะไรที่ดีกว่านี้ก็ย่อมได้ แต่อาจารย์กำลังคิดให้คนเหล่านี้เรากำลังรักษาธรรมะความกตัญญูรู้คุณเนี่ยให้เกิดขึ้นในสังคมนี้เพราะคนมันขาดแคลนอยู่ถ้าอย่างนี้อาจารย์กำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เรื่องแค่เพียงว่าได้อะไร แต่กำลังทำอะไรต่างหาก ฝ่ายผู้ทำเหมือนเช่นเดียวกันไม่ใช่ได้อะไรกำลังทำอะไรต่างหาก เรากำลังทำความดีเพื่อความดี ถ้าคิดอย่างนี้ได้จบเลยนะ ความดีได้ สมบูรณ์พร้อมด้วยธรรมะเพราะเราทำความดีเพื่อความดีไม่ใช่ทำความดีเพื่อตัวเราเพื่อลาภยศเพื่อชื่อเสียงแต่เรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อสิ่งนี้เพื่อบูชาธรรมอยู่